สวัสดีครับคนแชร์หวยสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนักเสี่ยงโชคทุกท่านครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง YouTube ช่องคนแชร์หวยอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสี่ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะนำพาเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ไปดูข้อมูลแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาแล้วก็แนวทางตัวเลขฮานอยนะครับของเจ๊ฟองเบียร์งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสี่ นะครับ ก่อนที่ผมจะนำพาเพื่อนๆสมาชิกนะครับไปรับชมข้อมูลแนวทางของเจ๊ฟองเบียร์ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ YouTube ช่องคนแชร์หวยด้วยนะครับ สำหรับฮานอยนะครับของเจ๊ฟองเบียร์วันนี้ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสี่ นะครับเจ๊ฟองเบียร์ให้วิ่งรูด เจ็ด กับ แปด ฟัน เจ็ด นะครับวิ่งรูด เจ็ด กับ แปด ฟัน เจ็ด สอง ตัว แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สอง นะครับเม็ดเดียว เจ็ด ห้า สาม เจ็ด ห้า เม็ดเดียว เจ็ด ห้า สาม เจ็ด ห้า แอดเจ๊ฟองเบียร์ ขอบคุณข้อมูลแนวทางฮานอยจากเจ๊ฟองเบียร์นะครับ แล้วก็มาดูแนวทางชุดนี้ครับลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสี่ นะครับของเจ๊ฟองเบียร์วันนี้เจ๊ฟองเบียร์ให้วิ่งรูด สอง กับ สาม ฟัน สอง นะครับวิ่งรูด สอง กับ สาม ฟัน สอง สอง ตัว สาม สี่ สาม แปด สาม เจ็ด สอง เจ็ด สอง แปด นะครับเม็ดเดียว สอง สี่ และ เก้า สอง สี่ ครับเม็ดเดียว สอง สี่ และ เก้า สอง สี่ แอดเจ๊ฟองเบียร์ ขอบคุณแนวทางข้อมูลลาวพัฒนาจากเจ๊ฟองเบียร์นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมและก็รับฟังด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม YouTube ช่องคนแชร์หวยนะครับก็ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทองนะครับเฮงๆปังๆกับแนวทางตัวเลขของเจ๊ฟองเบียร์ในวันนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ